ช่วงนี้เก๋กำลังอินกับบทบาทแม่บ้านมือใหม่ค่ะ ผลงานที่เก๋ภูมิใจสูงสุดนั่นแหละคะก็คือการรีดผ้านั่นเอง ได้เคล็ดลับจากคุณแม่สามีแม่บ้านมือโปรมาค่ะ งานรีดผ้าเนี่ยต้องเตารีดฟิลิปเท่านั้น เขาใช้มากี่รุ่นกี่รุ่นก็ถูกใจ เพราะ Philips มีเทคโนโลยี No burn การันตีไม่มีผ้าไหม้นี่ขนาดผ้าพันคอผืนโปรดของเก๋นะคะ เก๋ทิ้งเตารีดทิ้งไว้แบบนี้ ก็ยังไม่ไหม้เลยค่ะ งานรีดผ้ากลายเป็นงานชิลๆมากเลยค่ะ และเตารีดฟิลิปยังฉลาด ไม่ต้องปรับความร้อนใดๆทั้งสิ้นเลย สบายค่ะ และไอ้น้ำเขานะคะ แรงมากเลยค่ะ รีดเร็ว เหลือเวลาทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างเลยค่ะ ที่สำคัญเตารีดฟิลิปเขามี No burn การันตีหลายรุ่น ทั้งรุ่นยืนรีดแบบคนยุคใหม่ รุ่นเตารีดตัวเล็กสำหรับครอบครัวเล็ก และรุ่นหม้อต้มสำหรับครอบครัวใหญ่ ไม่ว่ารุ่นไหนๆก็ไม่มีไหม้สำหรับเก๋งานรีดต้องฟิลิปเท่านั้นค่ะ No burn การันตีไม่มีผ้าไหม้